เกมแห่งฤดูกาลอีกหนึ่งเกมเดินทางมาถึงแล้วครับ อาร์เซนอลจะเปิดเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของแชมป์เก่าอย่างหงแดงลิเวอร์พูลโอ้โห ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนุกแล้วก็น่าจับตามองสุดๆไปเลยแหละครับ คลิปนี้ครับมา preview กันหน่อยครับ ว่าอาร์เซนอลมีความพร้อมอย่างไรลิเวอร์พูลมีทีเด็ดแค่ไหน และมีสถิติอะไรน่าสนใจบ้าง รวมไปถึงชวนทุกคนมาเป็นเซียนก่อนเกมกันหน่อยครับ ลองทายผลลองทายสกอร์กันหน่อยว่า คู่นี้จบ เก้าสิบ นาที ผลลงเอย สาม คะแนนจะเป็นของใครนะครับรวบรวมมาในคลิปนี้ครับ เก่งก่อนเกมครับ Final Call ครับ สี่ ที่สุดท้ายทริปสำหรับแฟนบอลอาร์เซนอลโดยเฉพาะครับ กับศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์อาร์เซนอลพบเชลซี ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ถึง สาม มีนาคมนะฮะ ก็เรียกว่าเป็นทริปที่จะพาทุกคนไปจุใจที่ลอนดอนประเทศอังกฤษเลย เที่ยวกันสไตล์แบบ Londoner ครับ ขึ้นรถฟงรถไฟ ขึ้นรถบัสแบบสไตล์แบบว่าเหมือนเป็นคนอังกฤษเลยนะครับ และยังไม่พอนะครับ เราจะพาทุกคนไปจุใจครับ กับเรื่องราวของการเชียร์บอลตามติ่งนักบอลครับเดี๋ยวผมจะพาไปตามติ่งไปดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นนักบอลแบบระยะประชิดใกล้ๆนะครับ แล้วก็รวมไปถึงครับพาไปทัวร์สนามนะครับ ทั้งเอมิเรตสเตเดียมนะครับ พาไปดูสนามของสเปอร์ สนามของเชลซีนะครับ แบบว่าจุใจกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ และยังไม่พอครับ จะพาทุกคนไปที่ทอริงตันอาร์มนะครับ เป็นผับของสาวก The Gunners โดยเฉพาะครับ ในผับนี้เนี่ยเราว่ามีแต่แฟนบอลอาร์เซนอลเต็มไปหมดเลยในวัน matchday นะ เดี๋ยวจะพาไปดูไปเยือนให้เห็นกับตาเลยนะครับ และก็รวมไปถึงครับ พาทุกคนช็อปจุใจครับที่ช็อปของสโมสรอาร์เซนอลนี่อย่างเสื้อตัวนี้เนี่ยนะครับ ผมก็ซื้อจากช็อปสโมสรนะ เรียกว่าหาซื้อไม่ได้ที่ไหน ต้องไปซื้อที่ช็อปสโมสรเท่านั้นนะครับ เรียกว่าจะพากันไปแบบเต็มๆจุใจแบบอิ่มๆกันเลยทีเดียวนะครับ และใครอยากจะไปดูเกมอื่นๆเพิ่ม สามารถพ่วงซื้อออปชั่นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดูเกมฟูลแลมก็ได้นะครับ หรือว่าจะข้ามไปดูเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยก็ได้ เพราะว่าในทริปตอนนี้มีคนอยากจะขอดูเพิ่มอีกแมตช์หนึ่งเป็นเกมแมนยูพบคริสตัลพาเลซนะครับ ก็สามารถเรียกว่าในทริปเดียวกันเนี่ยจอยเพิ่มดูเพิ่มได้ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ครับขายราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ สี่ที่สุดท้ายย้ำอีกครั้งหนึ่งขายจนถึงแค่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้เท่านั้นนะครับ ทริปนี้ออกแน่นอนแล้วนะครับ ใครสนใจครับแคปหน้าจอ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็แอดไลน์ไลน์แอดมาคุยกันนะครับ หรือจะ inbox มาที่ Facebook Fanpage ของเก่งกันเนอร์ก็ได้เช่นกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเก่งกันเนอร์นะครับ พูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ และคลิปนี้ครับเก่งก่อนเกมนะครับ เกมที่อาร์เซนอลครับจะเปิดรังเหย้าของตัวเอง ต้อนรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลโอ้โห พี่พรีเข้ามาในฐานะแชมป์เก่านะครับ ถึงแม้ว่าฤดูกาลนี้จะมีความกระท่อนกระแท่นอยู่บ้างนะครับ แต่ลิเวอร์พูลไม่เคยเป็นงานง่ายของอาร์เซนอล สถิติมันบอกแบบนั้นแบบชัดเจนเลยนะครับ ส่วนวันนี้ความพร้อมของทั้งสองทีมจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงให้ทุกคนฟังนะครับ ผมมีบทสัมภาษณ์ของมิเกลอาร์เตต้าแบบจัดเต็ม นะครับแหมวันนี้นักข่าวถามขยี้ถูกใจพี่มากนะครับแล้วก็รวมไปถึงข้อมูลของความพร้อมของทั้งสองทีมเลยอาร์เซนอลใครลงได้ใครลงไม่ได้และคาดการณ์ว่าจะมีใครลงบ้างรวมถึงฝั่งลิเวอร์พูลด้วยมีใครพร้อมบ้างฟอร์มการเล่นเป็นอย่างไรแล้วก็มาวิเคราะห์กันหน่อยครับมาร่วมกันเป็นเซียนกันหน่อยนะครับว่าเกมนี้ผลการแข่งขันลงเอยสกอร์จะเท่าไหร่อย่างไรมา predict กันนะครับอ่ะว่าแล้วนะครับถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจครับฝากกดติดตามเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับแล้วก็มาลุยทายผลทายสกอร์กันนะครับมาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของ เอ่องานแถลงข่าวก่อนเกมกันก่อนนะครับก่อนเกมเนี่ยก็เป็นธรรมเนียมประจำครับมิเกลอาร์เตต้าก็จะนั่งโต๊ะแถลงข่าวนะครับเพื่อที่จะ บอกถึงความพร้อมของทีมนะครับแต่ว่าข่าวนี้นักข่าวถามแซ่บมากนะฮะแล้วอาร์เตต้าก็เรียกว่าตอบอย่างมีวุฒิภาวะมากขึ้นนะครับไม่หลงกลนักข่าวเท่าไหร่นะครับอ่ะก็มี บรรยากาศก่อนนะเขาบอกว่าต้อนรับแชมป์อย่างลิเวอร์พูลนะครับจะมีการสร้างบรรยากาศอะไรยังไงไหมเพราะว่ามันมีข่าวว่าอาร์เซนอลอาจจะใช้ตีโฟเหมือนวันที่เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วเราก็เปิดบ้านถล่มสเปอร์ไปนะครับอาร์เตต้าตอบแบบนี้ครับว่าแน่นอนทุกคนตื่นเต้นมากครับมันเป็นเกมใหญ่ของ Premierleague เราต้องสู้กับแชมป์ Premierleague ฤดูกาลล่าสุดเรามี สิ่งที่ต้องพิสูจน์นะครับเราจะมีแฟนบอลอยู่เคียงข้างเราตั้งแต่ช่วงหัวค่ำตั้งแต่ก่อนสองทุ่มแน่ๆนะครับทุกคนจะอยู่ที่นั่นเพื่อสร้างบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมและเราทุกคนเฝ้ารอเกมเกมนี้แฟนบอลของเรายอดเยี่ยมมากในฤดูกาลนี้ครับมันสร้างความแตกต่างอย่างมากเรากลายเป็นทีมที่แตกต่างจากเดิม พลังที่ส่งมาให้ความมุ่งมั่นความมั่นอกมั่นใจและความกระหายที่อยากจะแสดงออกในทุกจังหวะจะถูกส่งถึงพวกนักเตะแน่นอนนะครับทั้งแฟนบอลกับนักเตะจะส่งถึงกันแน่นอนรวมถึงบรรยากาศในเกมนี้นะครับการมีแฟนบอลจำนวนมากมาหนุนหลังไม่มีอะไรเทียบได้เลยครับมันจะกลายเป็นทำให้นักเตะเนี่ยเป็นสิ่งที่แตกต่างออกไปสภาพจิตใจจะดีขึ้น จะมีพลังมากขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับแฟนบอลผลักดัน ให้คุณเล่นด้วยความดุดันมุ่งมั่นและยกระดับทีมนั่นคือสิ่งที่เราอยากให้แฟนบอลมอบให้เราในเกมนี้นะครับนะก็ ยังไม่ได้พูดถึงตีโฟนะแต่ก็พูดถึงบรรยากาศว่า จะพยายามทำให้เอมิเรตส์สเตเดียมเนี่ยมันมีบรรยากาศของความฮึกเหิม นะอ่ะแล้วก็พูดถึงความพร้อมความพร้อมความพร้อมกันหน่อยนะครับ นักเตะที่จะยังไม่พร้อมนะครับก็คือคริสเตียนมอสเคล่ากับริคาโดคาราฟิโอลีนะครับส่วนของคาราฟิโอลีเนี่ยอาจจะ ห้าสิบ ห้าสิบ นะนะครับแล้วก็เจ้าหนูแม็กซ์ดาวแมนอีกคนหนึ่งนะครับแต่ว่าแม็กซ์ดาวแมนก็ก็เป็นดาวรุ่งอยู่เนาะอาจจะยังไม่ใช่นักเตะตัวหลักตัวจริงนะครับ ทั้งสองคนยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ครับยังต้องพักอีกสักหน่อยผมคิดว่าอีกไม่นานแต่ตอนนี้เนี่ยพวกเขาอยู่ในช่วงสุดท้ายของการฟื้นฟูร่างกายแล้วหากทุกอย่างเป็นไปได้ดีก็หวังว่าจะได้เลือกใช้งานในเร็วๆนี้ในรายของคริสเตียนมอสเกล่าเนี่ยมีเห็นว่าแบบมีภาพซ้อมอะไรเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะแต่ว่าก็อย่างที่อาร์เตต้าบอกยังไม่พร้อมจะไม่ใช้แน่นอนนะครับแล้วก็พูดถึง ทีมเยือนหน่อยนะครับอาร์เตต้าบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับเรื่องของการลุ้นแชมป์เรื่องของอะไรในฤดูกาลนี้เลยนะนะครับช่องว่างระดับทีมต่างๆเนี่ยใน Premierleague มันไม่ได้มากมายนักนะครับแล้วผู้จัดการทีมของแต่ละทีมเนี่ยก็ยอดเยี่ยมด้วยนะครับสโมสรลิเวอร์พูลมีโครงสร้างที่ชัดเจนพวกเขาเล่นได้หลากหลายรูปแบบซึ่งทำให้พวกเขาแตกต่างนะฮะแล้วก็เฉพาะเจาะจงทำในสิ่งที่ เราจะได้เจอในเกมนี้นะครับเราต้องตระหนักถึงสิ่งพวกเหล่านี้นะครับเราโฟกัสกับสิ่งที่เราทำได้นะครับตอนนี้เราเป็นอันดับหนึ่งของตารางคะแนนนะครับและกำลังจะได้เล่นในบ้านกับคู่แข่งที่ยอดเยี่ยมมากๆเราต้องพยายามรักษาตำแหน่งจ่าฝูงเอาไว้ให้ได้เพื่อที่จะทำแบบนั้นเราต้องเล่นให้ดีที่สุดแล้วก็คว้าชัยชนะให้ได้นี่คือสิ่งที่เราต้องพิสูจน์แล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยนักข่าวถามว่ายังลุ้นแชมป์ได้ไหมนะครับอาร์เตต้าบอกว่าในทางทฤษฎีผมคิดว่าก็ยังลุ้นแชมป์ได้ครับแต่ว่าผมยังมองว่าเขาเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมนะครับคือนักข่าวก็พยายามจะให้ตอบว่าลิเวอร์พูลไม่ลุ้นแชมป์แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่อาร์เตต้าไม่ แล้วก็ไม่ได้พูดและไม่ได้พูดอวยเกินไปแล้วก็ไม่ได้พูดเอ่อเรียกว่าด้อยค่าไปนะครับก็ใช้คำว่าในทางทฤษฎี ยังลุ้นแชมป์ได้อยู่นะครับแล้วก็มองว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมด้วยต้องเข้าใจบริบทในเรื่องอาการบาดเจ็บด้วย Premierleague เป็นลีกที่ยากสำหรับทุกทีมในความเห็นของผมนะ พวกเขายังคงยอดเยี่ยมอยู่เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับนี่คือมุมมองของอาร์เตต้านะครับกับลิเวอร์พูลแล้วก็มีพูดถึงแท็กติกในเกมนัดแรกที่อาร์เซนอลบุกไปแอนฟิลด์แล้วก็ไปแพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับ โดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องแท็กติกที่แอนฟิลด์นะครับอาร์เตต้าก็บอกว่าทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นเช่นเดียวกับผมเหมือนกันครับความเห็นของผมก็แตกต่างจากหลายคนที่พูดผมพูดได้แค่นี้แหละครับและฟุตบอลมันก็เป็นแบบนั้นนะครับก็เหมือนกับแบบอยากวิจารณ์อะไรก็เชิญพี่ๆได้เลยครับวิจารณ์ได้เลยนะครับแต่ว่านั่นก็เป็นเรื่องของพี่ส่วนผมผมก็เรื่องของผมผมก็อยากทำในมุมผมผมก็จะทำแบบผมนะครับซึ่งก็นักข่าวก็จี้ถามมาอีก แล้วจะเหมือนแบบ เหมือนแบบ พิสูจน์เสียงวิจารณ์ยังไงล่ะนะครับอ่าอาร์เตต้าบอก ผมไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็แค่เตรียมดีดีที่สุดเพื่อที่จะเอาชนะคู่แข่งในแต่ละสัปดาห์เพราะผมเชื่อว่าผมจะทำทุกอย่างเพื่อเพิ่มโอกาสให้ชนะแค่นั้นเองนะครับในทุกสัปดาห์เรามีสิ่งที่ต้องพิสูจน์อยู่แล้วไม่กี่วันเราก็ต้องมีการแข่งขันนะเราเพิ่งเจอบอร์นมัธมาเราเพิ่งชนะวิลล่ามาได้อย่างยอดเยี่ยมมันก็จะเป็นแบบนี้ไปตลอดซีซั่นจนถึงเดือนพฤษภาคมนะครับเมื่อเราอยู่ตรงนี้ได้แล้วเราพยายามรักษาเราขยายความได้เปรียบซึ่งต้องอาศัยความมุ่งมั่นและก็ความกระหายในระดับสูงเสมอนะครับอ่ะแล้วก็พูดถึงทีมตัวเองบ้างนะครับนักข่าวก็ บอกถามว่าแบบนี่คืออาร์เซนอลชุดที่ดีที่สุดแล้วหรือยังนะครับ อาร์เตต้าก็ตอบอย่างฉลาดขึ้นนะบอกว่าไม่รู้เหมือนกันผมไม่ค่อยอยากเปรียบเทียบในแต่ละสัปดาห์มันก็มีทีมที่แตกต่างกันออกไปคือ ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยอาร์เซนอลก็มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บมั่งติดโทษแบนมั่งใช่ไหมมันก็มีการสลับเปลี่ยนทีมไปทุกสัปดาห์นะครับขึ้นอยู่กับความพร้อมของนักเตะกุญแจความสำคัญคือความสม่ำเสมอในการรักษามาตรฐานแล้วก็ เรากำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับเรารู้ดีว่าแต่ละเกมมันยากนะครับแล้วเราต้องเผชิญหน้ากับมันด้วยความตื่นเต้นความเข้าใจแล้วก็ความกระหายเพื่อเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายให้ได้ในสุดท้ายในปลายเดือนพฤษภาคมนะครับแบบสุดท้ายก็แบบยังเป็นจ่าฝูงแล้วเป็นแชมป์อะไรประมาณนี้นะครับเราก็ต้องการชนะทุกเกมและเกมที่สำคัญที่สุดคือเกมวันนี้แหละที่เจอกับลิเวอร์พูลเราต้องการพิสูจน์เพื่อเอาชนะพวกเขาให้ได้และเราต้องการทำมันในสนามนะครับแล้วนักข่าวก็ถามไปอีกว่าเอ้ยนี่คือทีมที่ดีที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับแชมป์ไร้พ่ายหรือยังนะครับอาร์เตต้าก็อันนี้ตอบแบบแบบไม่กักละ ยังสู้ทีมไร้พ่ายไม่ได้นะครับเพราะว่า Invincible ชนะอย่างสม่ำเสมอและสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการคว้าแชมป์ เราต้องทำให้ได้เสียก่อนเราต้องเป็นแชมป์ให้ได้เสียก่อนนะฮะคือถ้าจะไปทาบรัศมีแชมป์ไร้พ่ายเนี่ยต้องเป็นแชมป์ก่อนอ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ทีมนี้ยังไม่สามารถสู้ทีมแชมป์ไร้พ่ายได้นี่คือมุมมองอาร์เตต้านะ แล้วก็บอกว่า นักเตะเหล่าบรรดานักเตะเนี่ยมีการพูดถึงสถิตินะครับว่าปัจจุบันเนี่ยยี่สิบเกมผ่านไปเนี่ยนะฮะแต้มเก็บได้มากกว่าทีมแชมป์ไร้พ่ายแล้วเนี่ยนะครับมีนักเตะมีการพูดถึงสถิตินี้ไหมนะครับคือคือนักข่าวพยายามแบบเนี่ยอย่างที่บอกนะหลอกล่อให้ต้าพูดนะครับแต่ว่าต้ามันก็เฮ้ยมันตอบดีขึ้นเยอะเลยนะพี่ต้าบอกว่าไม่เลยเรามีสถิติที่ดีมากในช่วงหลังก็จริงแต่สุดท้ายมันก็เป็นเรื่องของถ้วยรางวัลน่ะมันต้องเปลี่ยนเป็นเป็นแชมป์ให้ได้นะครับตอนนี้เนี่ยมันยังไม่เพียงพอเราต้องทำให้ช่องว่างนั้นห่างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็อาร์เตต้าก็รักษาท่าทีก็คือโอ้โหการที่ไปกดดันเทียบกับทีมแชมป์ไร้พ่ายเนี่ย ผมว่ากดดันมากนะมันคือไปเอาตัวเองไปเทียบกับตำนานนะครับไม่ไม่ใช่สิ่งที่ อ๋อไม่ใช่สิ่งที่ใครควรทำอ่ะในมุมมองผมนะ แล้วก็บอกว่าซูบิเมนดี้โอเดกาดไรส์กองกลางสามคนของอาร์เซนอลเนี่ยนะครับ บอกว่าเกิดห่างกันไม่ถึงสองเดือนเลยทำให้เขาเข้ากัน แหมคำถาม <laughs> เหมือนแบบอายุไล่เลี่ยกันแล้วกันนะผมผมแปลแปลงสารได้นะอายุไล่เลี่ยกันเนี่ยมันเลยทำให้สามคนนี้นะครับเข้ากันได้ดีใช่ไหมนะครับอาร์เตต้าก็บอกว่าพวกเราเริ่มเชื่อมโยงกันตั้งแต่เกิดเลยเหรออ่าเหมือนแบบเหมือนแบบถามแบบตลกตลกตอบตอบแบบตลกตลกนะครับเดี๋ยวผมขอไปสืบก่อนนะครับนะก็ฮาฮากันไปแต่ก็สิ่งที่แน่ชัดเจนก็คือพวกเขาเข้าขากันเข้าใจกันและเติมเต็มกันและกันได้อย่างยอดเยี่ยมนี่คือสิ่งที่เราคาดหวังตั้งแต่ก่อนที่จะดึงพวกเขามารวมตัวกันที่นี่นะครับก็เป็น อะไรที่โอเคมากๆนะครับพวกเขาก็จริงๆสามคนนี้อยู่ในวัยคะนองเลยนะครับอยู่ในห่วงช่วงเวลาที่ ดีที่สุดของอาชีพการค้าแข้งเลยนะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแถวๆนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะครับจริงๆก็แทบจะของคนเราเลยนะนะก็เป็นอะไรที่โอเคเลยนะครับแล้วก็มารวมตัวกันนะอาจจะบังเอิญเกิดวันเกิดใกล้ๆกันอะไรประมาณนี้แล้วก็มีการถามถึง นักเตะเป็นรายบุคคลนะครับผมเห็นว่ามันน่าสนใจผมเลยแบบขออนุญาตไล่ยาวหน่อยนะ ถ้าถ้าใครถ้าใครเบื่อช่วงนี้ก็ skip ไปได้เลยนะครับอันนี้จะไม่ได้เกี่ยวกับการแข่งขันกับลิเวอร์พูลโดยตรงนะแต่ว่าผมว่ามันน่าสนใจ สถานการณ์ของไคฮาแวร์ตนะครับฮาแวร์ตเรากำลังติดตามในเรื่องของความฟิตของเขาอย่างใกล้ชิดเขาหายไปนานเขากลับมาซ้อมได้เรียบร้อยแล้วเราหวังว่าจะได้เห็นไคฮาแวร์ตในเวอร์ชันที่ดีที่สุดนะครับก็แปลว่ามีโอกาสจะได้ลงสนามในเร็วๆนี้นะครับทอสซาได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมนะครับอ่าก็บอกว่าทอสซามีความเข้าใจและความสม่ำเสมอนั่นคือความยอดเยี่ยมของเขาฤดูกาลนี้เนี่ยเขายอดเยี่ยมมากเขาแสดงให้เห็นถึงความคงเส้นคงวาในระดับที่น่าพอใจเขาเข้ากับเพื่อนๆได้ดีในทุกมิติเลยเป็นนักเตะที่มอบสิ่งที่แตกต่างให้กับทีมนะครับนี่คือเลียนโดทอสซาซึ่งเป็นคนที่มีส่วนร่วมประตูมากที่สุดในฤดูกาลนี้นะแล้วก็เป็นคนที่ลงสนามมากที่สุดในซีซั่นที่แล้วนะครับสำหรับผมนะทอสซานี่มันคือแบบ underrated underdog อย่างแท้จริงเลยอะนะครับ เอ่อกาเบรียลเชซุสบ้างนะครับนะบอกว่าความกระหายในการยิงประตูการทำงานอย่างหนักในการใส่ใจรายละเอียดเขาพยายามอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดนะเราและทำในสิ่งที่ทีมต้องการจากเขานะครับนั่นคือการทำประตูนั่นเองนะ ส่วนฮินกาปิเย่นะครับบอกว่าผมประทับใจเขามากเขาปรับตัวได้อย่างยอดเยี่ยมไม่มี pre-season เพิ่งได้รับการผ่าตัดแต่เขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมในหลายบทบาทแล้วก็เป็นการเสริมทีมที่สำคัญมากๆนะครับอ่ะของอาร์เตต้าประมาณนี้ใครอยากไปดูเพิ่มเติมนะครับไปดูที่เว็บไซต์ของสโมสรอาร์เซนอลได้เลยนะครับมาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันหน่อยแล้วกันนะครับเจ้าบ้านอาร์เซนอลก็อย่างที่อาร์เตต้าบอกไปนะครับจะไม่มีริคาโดคาราฟิโอลีแน่นอนจะไม่มีคริสเตียนมอสเคล่าแน่นอนและรวมไปถึงแม็กซ์ดาวแมนนะครับส่วนคนอื่นๆพร้อมหมดครับไม่ว่าจะเป็น ดาบิดรายาอะไรพวกนี้มาไล่สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงเลยดีกว่านะครับ ผมคาดการณ์ว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นดาบิดรายากองหลัง สี่ คนครับเจอเล่นทิมเบอร์จะยืนแบ็คขวาแบ็คซ้ายจะเป็นปิโรอินกาปิเย่นะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์ฮาฟจะใช้วิลเลียมซาลิบาจับคู่กับกาเบรียลมากันเยสกองกลางตัวรับใช้มาตินซูบิเมนดี้ box to box เป็นเดคแคนไรส์นะครับแล้วก็มาตินโอเดกาจะเป็น playmaker ส่วนแนวรุกสามตัวบนครับยอดเยี่ยมที่สุดคือเลนโดทอสซาจะยืนเป็นตัวจริงวันนี้แล้วก็ขวาจะเป็นบูคาโยซาก้าที่เริ่มที่จะมีผลงานสม่ำเสมอมีแอสซิสต์ให้เพื่อนอย่างอย่างอย่างเป็นกอบเป็นกำละรวมไปถึง มาตินโอเดกาด้วยนะครับแต่ว่าศูนย์หน้าตัวเป้าวันนี้ครับเราจะใช้วิกตอร์เยเคเรสอีกแน่นอนนะครับส่วนทีมเยือนครับลิเวอร์พูลครับสถานการณ์ของพวกเขาครับมีโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ไม่พร้อมนะครับไป เล่นไปรับใช้ชาตินะครับแล้วก็รวมไปถึงอเล็กซานเดอร์อิซักที่ปิดเทอมยาวนะครับแล้วก็ต้องเช็คฟิตอูโก้เอกิติเก้นะครับที่ ก็น่าเป็นห่วงแต่แต่ว่าก็ ดีที่สุดอาจจะได้มีเห็นเขาในฐานะตัวสำรองนะครับแล้วก็เฟเรนเวียสครับก็บอกว่าไม่ฟิตพร้อมสมบูรณ์แต่อาจจะต้องเข็นลงนะครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นอลิซงเบเกอร์ครับกองหลัง สี่ คนครับขวาจะเป็นคอนเนอร์แบดลีย์ซ้ายจะเป็นแอนดรูโรเบิร์ตสันแต่ว่าก็จะมีเคอร์เคสที่สอดแทรกได้คนหนึ่งนะซึ่งถ้าเป็นเคอร์เคสเนี่ย นี่อยากดีมากเลยเพราะ เกมคราวที่แล้วเนี่ยวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยเคอร์เคมเล่นดีมากนะครับแต่วันนั้นสู้กับโนนี่มาดูเอเก้นะครับแต่คราวนี้จะลองสู้กับบูคาโยซาก้าดูหน่อยว่าจะเป็นอย่างไรนะครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับเป็นเวอร์จิลฟันไดกัปตันทีมครับจับคู่กับทางด้านของโกนาเต้กองกลางตัวรับใช้กาเฟนแบกครับคู่กับเคอร์ติสโจนส์นะครับแล้วก็มีโดมินิกโซบอสไลครับคนที่ยิงประตูชัยเกมที่แล้วเนี่ยเป็น playmaker ขวาจะใช้ฟิมปงซ้ายจะใช้ฟอเรนเวียสแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าจะใช้เคอร์ติสกักโปครับก็จะมีตัวสอดแทรกของลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โห ยังจะพอมีนะแต่ผมมองว่าอาจจะไม่ได้ไม่ได้มีทางเลือกที่หลากหลายมากนะครับ ก็ อืมอ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับลิเวอร์พูลคือถ้าสมมุติว่าเอกิติเก้เนี่ยพร้อมเนี่ยผมก็เชื่อว่าเขาอาจจะเป็นตัวจริง มันจะมีพวกไอ้เฟเดริโกเคียซ่าอะไรพวกนี้นะครับที่อาจจะมาเป็นตัวสอดแทรกได้ในเกมนี้นั่นเองนะครับไปดูสถิติที่น่าสนใจดีกว่านะครับเกมนี้ครับนะฮะเล่นตีสามตามเวลาประเทศไทยบอกแบบนี้เลยครับโมโนแม็กซ์ เอ เอส Play คนดีคนเดิมถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับก็เป็นเกมนัดที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วผู้ตัดสินเป็นคุณแอนโทนีเทเลอร์นะครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยเป็นการพบกันระหว่างทีมจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลครับเล่นผ่าน ยี่สิบ เกมมีอยู่ สี่สิบแปด คะแนน ขณะที่หงแดงลิเวอร์พูลแชมป์เก่าครับฤดูกาลนี้เกาะกลุ่มหัวตารางได้อยู่นะครับอยู่อันดับที่ สี่ ของตารางมี สามสิบสี่ คะแนนนะครับถือว่าเป็นการ ยังตู้ตู้เกาะได้อยู่นะครับ ภาพรวมของทั้งสองทีมในฤดูกาลนี้ครับอาร์เซนอลเนี่ยคนที่เล่นได้โดดเด่นที่สุดเนี่ยนะครับกลายเป็นเลียนโดทอสซานะครับที่สามารถที่จะมีส่วนร่วมกับประตูทั้งยิงทั้งจ่ายเนี่ยมากที่สุดศูนย์หน้าตัวเป้าของเราวิกตอร์เยเกเรสยิงใน Premierleague ไปแล้ว ห้า ประตู รวมทุกรายการ เจ็ด ประตู ในขณะที่ของเขาครับเอติกิเต้ครับที่ไม่รู้ว่าจะได้ลงหรือเปล่าเนี่ยนะครับซัดไป แปด ประตูใน Premierleague แล้วนะครับแล้วก็ทำได้อีกสองแอสซิสต์ด้วยนะอ่าก็มีส่วนร่วมกับประตู สิบ ประตูเท่ากับเลียนโดทอสซาสำหรับ Premierleague นะนะครับอ่ะนี่คือภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับแล้วก็ไปดูผลงาน head to head กันก่อนแล้วกันนะครับการพบกันของทั้งสองทีมครับนับเฉพาะ Premierleague ห้าเกมหลังสุดไม่น่าเชื่อครับเท่ากันเป๊ะเดะเลยครับอาร์เซนอลชนะหนึ่งลิเวอร์พูลชนะหนึ่งเสมอกันสามครั้งนะครับซึ่งเกมล่าสุดเนี่ยลิเวอร์พูลก็เพิ่งชนะอาร์เซนอลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วผมเชิงอัดไว้นิดนึง ฤดูกาลสามฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนหน้านี้อาร์เซนอลเนี่ยนะครับมักจะมีหนึ่งทีมหรือมากหรือหรือสองทีมที่เราพ่ายแพ้เขาเย่าเยือนนะครับคือแบบแพ้ไปกลับในหนึ่งฤดูกาลของ Premierleague นะครับซึ่งฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับสิ่งนี้เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้ แค่กับลิเวอร์พูลทีมเดียวเท่านั้น นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตย้อนย้อนสถิติก่อนกันแล้วกันนะในปีที่เราก้าวมาลุ้นแชมป์แบบงงๆ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับอาร์เซนอลแพ้ไปกับให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับอาร์เซนอลแพ้ไปกลับให้กับแอสตันวิลล่านะครับแล้วก็ฤดูกาลที่ผ่านมา สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า อาร์เซนอลแพ้ไปกลับให้กับบอร์นมัธนะครับเนี่ยในสามฤดูกาลที่เราเป็นรองแชมป์มาทั้งหมดเลยเนี่ยมันจะมีหนึ่งทีมครับที่เราแพ้เขาไปกลับนะครับซึ่งตอนนี้มาถึงเวลานี้อาร์เซนอลแพ้ไปก่อนนั้นแค่สองเกมก็คือเกมกับลิเวอร์พูลแล้วก็แอสตันวิลล่าเกมแอสตันวิลล่าเราแก้งานสำเร็จแล้วกลับมาชนะ สี่หนึ่ง ได้เกมกับลิเวอร์พูลเนี่ยแหละครับที่ผมกำลังจะบอกว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสลุ้นทำสถิตินะครับเป็นทีมที่ชนะอาร์เซนอลไปกลับได้ในศึกฟุตบอล Premierleague อังกฤษฤดูกาลนี้และในทางกลับกันอาร์เซนอลก็มีสิทธิ์ทำลายสถิติถ้าสามารถชนะลิเวอร์พูลได้ในเกมนี้หรืออย่างน้อยไม่แพ้อาร์เซนอลจะมีฤดูกาลที่ไม่แพ้ใครแบบไปกลับเลยนะครับในในทางฤดูกาลนะแปลว่าแก้งานสำเร็จนะครับก็ต้องมาลุ้นกันนั่นเองนะครับอ่ะไปกันต่อครับแล้วก็มีอีกหนึ่งสถิติที่น่าสนใจครับขออนุญาตไล่ยาวหน่อยนะครับสถิติในเรื่องของการเล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมและพบกับลิเวอร์พูลรวมทุกรายการโดยที่ห้าเกมหลังสุดครับอาร์เซนอลสามารถชนะได้สองครั้งลิเวอร์พูลชนะสองครั้งแล้วก็เสมอกันหนึ่งครั้งนะครับก็เสมอกันเมื่อซีซั่นที่แล้วในศึกฟุตบอล Premierleague อังกฤษสองประตูต่อสองนะครับแล้วก็ย้อนกลับไปเดือนกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสี่ครับอาร์เซนอลชนะ สามหนึ่ง แล้วก็ใน ในปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นเดือนมกราคม เอฟ เอ คัพลิเวอร์พูลมาชนะอาร์เซนอล สองศูนย์ นะครับแล้วก็ย้อนกลับไปปี สองพันยี่สิบสอง เล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมอาร์เซนอลชนะ สามสอง แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง เดือนมีนาคมย้อนไปลิเวอร์พูลเยือนมาแล้วก็มาชนะ สองศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นมันทำให้สถิติเนี่ยเมื่อนับเฉพาะ Premierleague รวมเย่าเยือนรวมกันเนี่ยอาร์เซนอลก็เท่าลิเวอร์พูลแค่เราเล่นในบ้านเอมิเรตส์สเตเดียมเท่าหนึ่งเดียวเนี่ยเราก็เท่ากับลิเวอร์พูลอีกโอ้เกมนี้มันมันเลยดูเป็นเกมที่ค่อนข้าง สูสีคู่คี่มากๆเลยนะครับมีเรียกว่าสถานการณ์ต่างๆนานาเนี่ยนะครับหนุนอย่างมากนะครับและผมเชื่อว่าอีกสถานการณ์หนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ การลุ้นแชมป์ครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับลงทำการแข่งขันศึกฟุตบอล Premierleague อังกฤษกับทางด้าน ไบรตันแล้วก็เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับโดนคารุมิโตมะยิงประตูตีเสมอนะครับแบบชนิดที่ว่าซิตี้โอ้โหพยายามที่จะคว้าสามคะแนนเนี่ยแต่ไม่ได้สะดุดอีกแล้วนะครับซิตี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีครับนะฮะเสมอซันเดอร์แลนด์เสมอเชลซีเสมอไบรตันนะครับทำแต้มหกไปเพียบเลยนะครับและก็เป็นโอกาสของอาร์เซนอลครับที่เรียกว่าจะได้โอกาสทำแต้มห่างไปอีกนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับซิตี้ตามมาอยู่ที่ สี่สิบสาม คะแนนนะครับตามอาร์เซนอลห้าแต้มนะครับแต่ว่าอาร์เซนอลแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดขึ้นจะแข่งคืนนี้นี่แหละถ้าอาร์เซนอลทำได้มันจะกลายเป็นแปดแต้มครับโอ้โหซึ่งถ้าห่างแปดแต้มในเดือนมกราคมเนี่ยโหเป็นอะไรที่ค่อนข้างสวยหรูเลยนะครับนะก็จะเป็น งานงานหยาบของซิตี้เลยนะครับแต่ว่าซิตี้เนี่ยก็ประมาทพวกเขาไม่ได้นะตามแปดแต้มตามเก้าแต้มเขาก็เขาก็แซงมาแล้วนะครับเป็นสิ่งที่เขาทำอย่างแช่มชองนั่นเองนะครับอ่ะมาวิเคราะห์เกมกันหน่อยแล้วกันครับเกมนี้ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลจะเล่นกันสนุกสุดมันกว่าคำรบแรกที่เจอกันนะครับเกมแรกที่เจอกันเนี่ยมันเป็นเกมต้นๆฤดูกาลนะครับเจอกันเร็วไปหน่อย มันยังจูนทีมกันไม่เรียบร้อยทั้งอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลเลยนะครับแล้วก็เกมวันนั้นเนี่ย อาร์เตต้าโดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องแท็กติกที่ผมที่นักข่าวมันถามนั่นแหละว่า เหมือนแบบเล่นเกมรับมากเกินไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้เกมนี้ผมว่าจะต่างออกไปอาร์เซนอลที่เครื่องไม้เครื่องมือในเกมรุกครบมือนะครับน่าที่จะบุกเข้าใส่ลิเวอร์พูลและลิเวอร์พูลก็ไม่เคยกลัวอาร์เซนอลนะครับอย่างที่เห็นสถิติที่ผมบอกไปมันเท่ากันหมดอะนะครับมึงชนะกูได้กูก็ชนะมึงได้ที่เอมิเรตส์กูก็ชนะมึงได้นะครับแต่ว่ามันเท่ากันนะสุดท้ายมารวมกันแล้วห้าเกมหลังสุดเนี่ยทุกอย่างมันเท่ากันหมดชนะเสมอพอๆกันนะครับผมก็เลยมองว่าเกมเนี่ยมันออกได้สามหน้าเลยจริงๆนะครับซึ่งในฐานะแฟนอาร์เซนอลผมก็ยังเชื่อมั่นว่าทีมอาร์เซนอลมีดีพอที่จะ เรียกว่าแก้แค้นแก้เขินนะเพราะเกมที่แอนฟิลด์อ่ะผมว่าอาร์เซนอลไม่ได้เล่นแย่นะแต่ว่าโดนลูกยิงของโดมินิก โซบอสไลที่มันยอดเยี่ยมจริงๆเนี่ยนะครับทำให้พ่ายแพ้ไปในเกมนั้นเกมนี้มันจะต่างออกไปอาร์เซนอลจะได้รัดกุมมากขึ้นยิ่งได้แนวรับอย่างวิลเลียมซาลิบาจับคู่กับกาเบรียลมากันเยสเนี่ยผมเชื่อว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะปึกขึ้นในแนวรับนะครับแล้วก็ในแนวบนนะครับมีแนวรุกแบบสองแผงอะนะครับถ้า ทอสซาไม่ได้ยังมีมาร์ตี้ถ้าเยเคเลสไม่ได้ยังมีกาเบรียลเชซุสยังมีคายฮาวเวิร์ดถ้า ไอ้บูคาโยซาก้าเล่นไม่ออกยังมีโนนี่ที่ยอมพร้อมเสียบนะเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าอาวุธอาร์เซนอลค่อนข้างหลากหลายทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกนะครับผมก็เลยเชื่อว่าอาร์เซนอลน่าจะมีดีพอที่จะเบียดชนะลิเวอร์พูลได้แบบไม่ยากเย็นนะครับผมใช้คำนี้เลยนะนะครับถ้าลิเวอร์พูลยิ่งมาเล่นแลกใส่นะครับยิ่งมาแบบแลกหมัดใส่เลยยิ่งมาแบบมากะเอาสามแต้มด้วยเหมือนกันกูไม่กลัวมึงอะไรแบบเนี้ยอาร์เนอร์สล็อตแบบขอจุดเปลี่ยนขอ turning point ให้ตัวเองกลับมาได้ได้ได้บารมีได้ได้แบบออร่าอะไรแบบเนี้ยถ้าเป็นแบบนี้นะ เสร็จอาร์เซนอลอาร์เซนอลชนะ สามศูนย์ เลยครับนะผมมองแบบนี้เลยนะผมซึ่งผมมองว่าจะเป็นแบบนั้นด้วยนะผมมองว่าอาร์เนอร์ไม่กลัวอาร์เซนอลแน่นอนเพราะว่าพวกเขาเคยทำได้มาแล้วนะครับแล้วก็ จริงๆก็ไม่มีอะไรต้องกลัวกูก็แชมป์เก่าอะทำไมกูต้องกลัวมึงอะนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมันจะเข้าทางอาร์เซนอลและอาร์เซนอลผมว่าปีนี้ดูเจียมตัวขึ้น ดู stay humble ขึ้นนะครับไม่ไม่กากันมากนะครับถึงแม้จะเป็นจ่าฝูงก็ไม่เอิดไม่อย่างที่อาร์เตต้าให้สัมภาษณ์อ่ะก็จะนิ่งๆขอแบบสุดท้ายกูเป็นแชมป์ก่อนเลยหรือกูค่อยๆโม้ทีเดียวอะไรแบบเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ผมมุมมองผมแล้วกันนะผมเชื่อว่าอาร์เซนอลจะเก็บงานได้จะแก้งานได้ในค่ำคืนที่เอมิเรตส์สเตเดียมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะครับอ่ะถึงตาทุกคนแล้วครับคิดเห็นอย่างไรกับเกมนี้คอมเมนต์บอกพวกเราได้เลยนะครับแล้วก็คิดว่าอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรเรามาเป็นเซียนก่อนเกมกันครับและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจครับฝากกดติดตามเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วเดี๋ยว หวังว่าคลิปถัดไปเราจะมาชื่นมื่น happy กับผลการแข่งขันกันนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ